อืมชิ้นใครครับเนี่ย น่ารักจัง
ชิ้นพ่อจอมยังไงล่ะ พ่อจอม พ่อจอมอยู่บ้านนี่กับฉัน ถ้าพ่อจอมมีความสุขไหม
มีความสุขสิครับ มากๆเลยด้วย เพราะทุกคนที่นี่ดีกับจอมมากมาก โดยเฉพาะคุณใหญ่
แล้วสุขใจ พอที่จะให้พ่อจอมอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า
ต้องถามคุณใหญ่มากกว่าหรือเปล่าครับ ว่าอยากให้จอม อยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า
ฉันรักพ่อจอม ฉันก็ย่อมอยากให้คนที่ฉันรัก อยู่กับฉัน
งั้น จอมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ คุณใหญ่ นึกรักจอมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอครับ
ตั้งแต่แรกเห็นหน้า ฉันก็รู้ได้ทันที ว่าพ่อจอมคือคนของฉัน คนที่ฉันรอคอยที่จะพบ
รัก แรก พบ เลยงั้นเหรอครับ
<laughs> ก็ คล้ายกับว่า ฉันนั้นรักพ่อจอมมาเนิ่นนานแล้ว รู้ว่ารัก ตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเห็นหน้าพ่อจอมในวันนั้นเสียอีก พ่อจอม ไม่รู้สึกเหมือนฉันหรือ
รู้สึกสิครับ รู้สึก แบบเดียวกันเลยนั่นแหละครับ
พ่อจอม พ่อจอมหายดีแล้วหรือ
หายแล้วครับ ก็จอมบอกคุณใหญ่แล้วไงว่า จอมไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย
หายแล้วจริงด้วย ตัวไม่รุมเท่าเมื่อวานแล้ว นี่พ่อจอม แล้วทำไมถึงไม่บอกฉันตั้งแต่เช้า ฉันก็อุตส่าห์เดินไปที่เรือนกลาง เพื่อไปเอาข้าวมาให้พ่อจอมทานตอนเช้านะ
จอม ขอโทษครับก็ เมื่อเช้าจอมตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบคุณใหญ่ก็นึกว่าคุณใหญ่ไป ออกราชการติดตามคุณพาไปแล้วอะ
วันนี้ฉันไม่ไปไหนหรอก ฉันจะอยู่กับพ่อจอมทั้งวันเลย
จริงเหรอครับ งั้น คุณใหญ่ มาอาบน้ำด้วยกันไหมครับ
ได้สิ
คุณใหญ่ครับ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย กังวลเรื่องงานเหรอ
นิดหน่อยนะพ่อจอม ช่วงนี้งานของคุณพ่อท่าน ใหญ่แล้วก็ยากขึ้นมากเลย ฉันกลัวว่า ฉันจะทำไม่ไหวซะแล้วล่ะ
เอ๊ะ แต่ที่ผ่านมาคุณใหญ่ก็ ดูทำงานให้กับคุณพระได้ดีมาตลอดนะครับ และอีกอย่างเนี่ย ที่คุณใหญ่คอยศึกษางานมาตลอดก็ เพราะหวังจะ รับราชการเหมือนคุณพระท่านไม่ใช่เหรอครับ
นั่นไม่ใช่ความฝันของฉันหรอกนะ หากจะเป็นความต้องการของคุณพ่อท่านต่างหาก ก่อนหน้านี้ ฝันของฉันมันเป็นอีกอย่างนะ
งั้น บอกจอมหน่อยได้ไหมครับว่าฝันนั้นคืออะไร
ฉันอยากไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสนะ ได้ยินเพื่อนจากประยุปันบาเล่าไว้ ว่าที่นั่น มีนักคิดและนักเขียนเป็นจำนวนมาก แล้วในเมืองนั้น ก็ต่างมีการต่อสู้กันทางความคิด ของคนที่แตกต่างกัน ฉันเลยอยากลองไปสัมผัสมัน ด้วยตัวฉันเองสักครั้งนะ แต่เมื่อฉันบอกความฝันของฉันให้คุณพ่อท่านได้ฟัง ท่านก็เกิดทัดทาน เพราะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดของฉันสักเท่าไหร่ ท่านอยากให้ฉันรับราชการอยู่ที่นี่ สืบต่อศักดินาที่ท่านอุตส่าห์สะสมมาตลอดชีวิตของท่าน เพื่อครอบครัวของเรานะ แต่ฝันของฉันตอนนี้ มันก็ได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง เมื่อได้พบพ่อจอม
อืม เปลี่ยนไปยังไงเหรอครับ
ฉันยอมรับราชการอยู่ที่นี่ต่อก็ได้ หากแค่มีพ่อจอมอยู่ข้างฉัน ฝันของฉันมันอาจจะเล็กลง แต่แค่เพียง ขอได้อยู่ร่วมใช้ชีวิตกับคนที่ฉันรัก ฉันขอแค่เท่านั้นเอง
อืมชิ้นใครครับเนี่ย น่ารักจัง
ชิ้นพ่อจอมยังไงล่ะ